โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและบุคคลออทิสติก ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานโดย นายมีเกียรตินาสมตรึก ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการอีกทั้ง 3 ท่านค่ะ ส่วนดิฉัน นางสาวอนันตยาวรินทร์รับหน้าที่เป็นผู้นำเสนอผลการดำเนินงานในครั้งนี้ค่ะ ขออนุญาตรายงานผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลค่ะ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นกระบวนการหนึ่งในการดำเนินงานเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างรอบด้าน และได้รับการพัฒนาเพื่อให้นักเรียนได้เรียนดี มีความสุข ปลอดภัย ในสภาพปัจจุบัน ซึ่งในส่วนโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลนั้น มีการปฏิบัติตามแนวทางการดำเนินงานครอบคลุม 5 ประเด็นดังนี้ 1. การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา ปีการศึกษา 2564 ถึงปีการศึกษา 2566 โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลของเรา ได้กำหนดให้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นนโยบายสำคัญ โดยกำหนดมาตรการป้องกัน แก้ไข เยียวยาช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้รูปแบบการดำเนินงาน 7S Model ในการขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืน และแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล เพื่อคัดกรองและจัดกลุ่มนักเรียน เพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมทักษะชีวิตค่ะ ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล คือ ก้าวทันเทคโนโลยี มีทักษะในการทำงาน บนพื้นฐานความเป็นไทย ใส่ใจคุณภาพชีวิต ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะการทำงานเกี่ยวกับระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียนจำนวน 3 คณะ ประกอบด้วย คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการฝ่ายประสานงาน รวมถึงจัดทำคู่มือแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับผลการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล แบบรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน แบบประเมินจุดแข็งจุดอ่อน 2. การดำเนินงานระบบการช่วยเหลือดูแล ช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยแบบเก็บข้อมูลคัดกรองนักเรียนรายบุคคล บันทึกการเยี่ยมบ้าน การคัดกรองโดยครูประจำชั้น ครูประจำเรือนนอน ซึ่งจะคัดกรองนักเรียนตามสภาพความเป็นจริง ร่วมกับ SDQ วิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และจัดกลุ่ม เป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา เพื่อแก้ปัญหาตามความเหมาะสม และป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น รวมถึงการพัฒนาส่งเสริมทักษะให้กับนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เสริมสร้างทักษะที่จำเป็นตามความถนัดและสนใจในการดำเนินชีวิตอย่างรอบด้าน เช่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมทางดนตรี ศิลปะ และกีฬา รวมถึงโครงการสอนอาชีพระยะสั้น ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีงานทำ มีทักษะชีวิต และตระหนักในคุณค่าของตัวเอง นอกจากนี้ยังได้ดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โดยดำเนินการวิเคราะห์สถานการณ์ที่อาจเกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน ทั้งเรื่องสุขภาพของนักเรียน และการเกิดอุบัติภัยต่างๆ โดยการคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นให้กับนักเรียน การดำเนินการอบรม สร้างความรู้ ความเข้าใจในการปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติภัยต่างๆ เช่น การอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการฟื้นคืนชีพ อบรมการซักซ้อม การปฏิบัติเมื่อเกิดอัคคีภัย การใช้ถังดับเพลิง การอบรมซักซ้อมการเผชิญเหตุความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษาจากภัยคุกคามภายนอก รวมถึงการเน้นการมีส่วนร่วมระหว่างนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการการศึกษา ภาคีเครือข่าย โดยร่วมกันวางแผนป้องกัน ซึ่งเน้นความปลอดภัยของนักเรียนเป็นหลัก ภายใต้นโยบายของผู้บริหาร Your Child Must Come First ลูกเราต้องมาก่อน 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล ได้บูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้งเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ เอกชน โดยมีการจัดทำรายชื่อภาคีเครือข่ายที่เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาค่ะ มีกลุ่มไลน์เครือข่ายที่สามารถติดต่อประสานงานได้อย่างรวดเร็ว ใช้สื่อโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook เว็บไซต์โรงเรียน ช่อง YouTube ในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารในโรงเรียน โดยภาคีเครือข่ายได้มีส่วนร่วมสำคัญในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นอย่างมาก ในการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ในการจัดอบรมให้ความรู้ด้านต่างๆ ทั้งการอบรมการปฐมพยาบาลขั้นต้น และการฟื้นคืนชีพ ได้รับการอนุเคราะห์จากวิทยากรโรงพยาบาลยางตลาด การซักซ้อมการอพยพเมื่อเกิดอัคคีภัย ได้รับการอนุเคราะห์วิทยากรจากเทศบาลตำบลโคกศรี และการเฝ้าระวังและเผชิญเหตุ กรณีสถานการณ์ความรุนแรง ผู้ร้ายบุกเข้าโรงเรียน ได้รับการอนุเคราะห์วิทยากรจากสถานีตำรวจอำเภอยางตลาด เรามาฟังคลิปสัมภาษณ์จากภาคีเครือข่ายกันค่ะ 1. โรงพยาบาลยางตลาด
โรงพยาบาลยางตลาดมีบทบาทในการให้บริการรักษาพยาบาล โดยเมื่อคุณครูงานอนามัยโรงเรียนได้นำนักเรียนที่ป่วยมาที่โรงพยาบาล ทางเจ้าหน้าที่งานอุบัติเหตุฉุกเฉินจะได้ทำการคัดกรอง ซักประวัติ และให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้นตามลำดับความเร่งด่วนฉุกเฉิน และในด้านการพัฒนาบุคลากรให้แก่โรงเรียน ทางโรงพยาบาลยางตลาดได้มีส่วนร่วม ในการเป็นวิทยากรรับเชิญในการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน ให้แก่บุคลากรและนักเรียนที่ทางโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลได้จัดทำขึ้นค่ะ
2. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพดอนยานาง
สำหรับบทบาทของรพสตบ้านดอนยานางนะครับ ที่ทำงานร่วมกับโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลนะครับ อันดับแรกเลยก็จะเป็นในด้านของการรักษา ทั่วไปนะครับ ก็อย่างเช่น ถ้านักเรียนมีไข้ไอเจ็บคอ หรือว่ามีอาการผิดปกติทางด้านร่างกายคุณครูก็จะนำนักเรียนมาที่รพสตเพื่อตรวจรับและก็รับการรักษาที่รพสตนะครับ อันนี้ในส่วนของในเรื่องของการรักษานะครับ อันดับที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันควบคุมโรคนะครับ แต่ละปีนะครับ ทีมรพสตของเรานะครับ ก็จะมีแผนงานออกตรวจ อนามัยโรงเรียนนะครับ ในเด็กทุกโรงเรียนที่อยู่ในตำบลดอนสมบูรณ์ของเรานะครับ ซึ่ง การดำเนินงานก็จะมีป.1 ป.6 นะครับ ต้องได้รับการฉีดวัคซีนบาดทะยักป.5 จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกัน มะเร็งปากมดลูกนะครับ รวมไปถึงการเจาะหา ภาวะซีดในเด็กนักเรียนนะครับ และการตรวจสายตาในเด็กนักเรียนนะครับผม สำหรับ ในเรื่องต่างๆนะครับ ก็จะมีการประสานกันระหว่างทีมพยาบาล จาก โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลครับ และก็ พยาบาลจากรพสตนะครับ ก็จะมีการพูดคุยกันปรึกษาหารือกันทาง LINE Application นะครับ
3. สถาบันส่งเสริมสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ หมอแพทย์หญิงวรรณิสาโกมลไพศาลหมอเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะคะ ประจำสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ครั้งนี้หมอได้รับเชิญมาเป็นวิทยากรนะคะ เพื่อมาสอนบุคลากรในโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลเกี่ยวกับองค์ความรู้ปัญหาสุขภาพจิตเด็กนะคะ ที่ทางกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลเด็กๆ ที่มีปัญหาทั้งด้านสติปัญญาแล้วก็ออทิสติกนะคะ หมอเชื่อว่าการพัฒนา ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้บุคลากรเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็รู้วิธีการรับมือกับปัญหาพฤติกรรมและอารมณ์ของเด็กที่เกิดขึ้นนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากและยินดีที่จะ ให้ความรู้แล้วก็ช่วยพัฒนาความรู้บุคลากรในอีกหลาย ๆ ปีทุกปีค่ะ
4. สถานีตำรวจอำเภอยางตลาด
ครับ ผมร้อยตำรวจตรีวีรชัยซื่อตรงนะครับ ตำแหน่ง รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรยางตลาด ในส่วนของสถานีตำรวจภูธรยางตลาด นะครับ ก็มีความยินดีที่ได้ รับการประสานให้เข้ามา ช่วยในการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของทาง บุคลากร อาจารย์ และก็นักเรียนของ สถานศึกษากาฬสินธุ์ปัญญานุกูลแห่งนี้นะครับ ก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้มาดูแลรับใช้ ในส่วนของการให้ความช่วยเหลือในเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับภาคีเครือข่ายนะครับ ซึ่งการเวียนเข้ามาตรวจเนี่ยเราจะใช้เวลาในช่วง กลางวันและกลางคืน จะเป็นวงรอบในการเข้ามาตรวจ ให้ความปลอดภัยนะครับ
5. กลุ่มกีฬาสเปเชียลแห่งประเทศไทย
ผมสวิงพลอยเจ๊กนะครับ เป็นผู้ประสานงานของสมาคมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ จะมาเล่าถึงเรื่องของกาฬสินธุ์วิทยานุกูลกับสมาคมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกได้มีความร่วมมือ ทำกิจกรรมร่วมกันมาตลอดระยะเวลาถึง 20 ปีนะครับโดยประมาณ ซึ่งโรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยานุกูลได้ให้การสนับสนุนเรื่องของนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน แล้วก็ให้พื้นที่ในการจัดการแข่งขัน ทักษะกลไกกีฬาสี กีฬาสเปเชียลโอลิมปิกภาคนะครับภูมิภาคที่เราเคยร่วมกันมาเมื่อ ก่อนปี 47 นะครับตั้งแต่ 47 มานะครับ เราก็ไปร่วมกัน ซึ่งโรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยานุกูลนะครับ โดย ท่านผู้บริหารนะครับ ก็ให้ความอนุเคราะห์เรื่องสถานที่แล้วก็บุคลากร ในเรื่องของการจัดการแข่งขันต่างๆนะครับ ก็ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ รวมทั้งจัดที่พัก ให้กับนักกีฬาจากต่างจังหวัดในภาคอีสานนะครับ ที่จะมาร่วมการแข่งขัน ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์จัดสรร ที่พักโดยได้รวมนักกีฬาประจำ เข้าด้วยกันเป็นรวมหอไว้นะครับ แล้วก็ประสานงานในอาสาสมัครให้นะครับ แล้วก็จัดโครงการกีฬายูนิฟาย ซึ่ง ทางโรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยานุกูลก็ได้ เข้าร่วมกิจกรรมกับ Special Olympics มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทางสมาคมก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยานุกูลนะครับ ที่ เข้าร่วมกิจกรรมกับ Special Olympics และให้ความร่วมมือในโครงการต่างๆของ Special Olympics เป็นอย่างดีขอบคุณครับ
4. การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตาม และการประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล ได้ส่งเสริมครูและบุคลากร ให้ได้รับการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ เรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยวิธีที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง ทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นทั้งในและนอกสถานศึกษาค่ะ มีการแต่งตั้งคำสั่งนิเทศติดตาม การจัดทำปฏิทินนิเทศ ซึ่งจะดำเนินงานตามแผน ทั้งการนิเทศห้องเรียน นิเทศอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง และนิเทศเรือนนอนอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง โดยมีกระบวนการนิเทศที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จัดทำบันทึกเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข พัฒนาให้มีความเหมาะสม รวมทั้งให้มีการประเมินผลและการดำเนินงานอย่างเหมาะสม โดยประเมินผลอย่างต่อเนื่องและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ดีขึ้น 5. ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ผลจากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงลดลง กลุ่มมีปัญหาจำนวนลดลง สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา ซึ่งมีนักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด และได้รับการแก้ปัญหาอย่างเหมาะสม นักเรียนจบการศึกษาทุกคนไม่มีนักเรียนออกกลางคัน หรืออัตราออกกลางคันลดลงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยมีนักเรียนที่จบการศึกษาทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 และปีที่ 6 คิดเป็น 100% นี่คือผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นเสียงสะท้อนจากผู้ปกครองที่ขอบคุณโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ความพึงพอใจ ที่น้องได้ไปโรงเรียน ที่กาฬสินธุ์มานะคะก็คือน้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ครับ
จากปกติน้องจะเป็นคนที่พูดอะไรแล้วเราไม่เขาจะไม่ฟัง เขาจะฟังเขาจะยึดติดแค่คนเดียว เขาจะเหมือนแบบว่าคนนี้พูดดีกับเขาเขาจะเชื่อแต่คนนี้ คนอื่นฟังเขาจะไม่เชื่อ แต่พอน้องกลับมาได้ไปเรียนกลับมาก็คือน้องได้ฟัง พูดฟังทุกคนเหมือนยายเหมือนน้าคนอื่นได้พูดเขาก็จะฟังอะค่ะ แล้วเขาก็จะนิ่งขึ้น ค่ะ ส่วนความพึงคาดหวังที่สมมุติถ้าน้องเรียนจบคาดหวังอยากจะให้น้อง ดูแลตัวเองได้ค่ะ ให้แบบว่าไม่ต้องว่าต้องทำงานเลี้ยงตัวเองขอแค่ให้แบบ ช่วยเหลือตัวเองอะค่ะ ช่วยเหลือตัวเองได้ พอได้เขียนได้อ่านออกเขียนได้ ก็พอแล้วค่ะ ช่วยเหลือตัวเองได้ทำงานไม่ต้องทำงานเลี้ยงตัวเองก็ได้ ขอให้แค่ช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ศิษย์เก่าโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลนะคะ ที่จบการศึกษาไปแล้ว แล้วก็กลับมาทำงานที่โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้ทุกคนทราบหน่อยได้ไหมคะว่าชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยเนตรพันน้อยค่ะ ชื่อเล่นยิ้มค่ะ
จบปีการศึกษาที่เท่าไหร่คะ
2563 ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้กลับมาทำงานที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกมีความสุขค่ะ อบอุ่นค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นความรู้สึกของนักเรียนศิษย์เก่าที่เคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนเราแล้วก็กลับมาทำงานที่นี่นะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะคะ นักเรียนปัจจุบันของเรานะคะ แล้วก็ยังได้เป็นสภานะคะ ผู้นำของนักเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ แนะนำตัวนะคะว่าชื่ออะไรอยู่ชั้นไหนนะคะ
ชื่อนายประพินวิจัยปิเดชครับอยู่ชั้นม.5 ครับผม
ชื่อเล่นน้องอะไรคะ
ชื่อกายครับผม
น้องคนต่อไปค่ะ
ผมชื่อนายธนทรเกตทองมา อยู่มัธยมศึกษาปีที่5ครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
คุณครูขอถามหน่อยนะคะว่าระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลเนี่ยเป็นยังไงบ้างเริ่มที่น้องกายก่อนนะคะ เรื่องอาหารเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะน้องกาย
อาหารมื้ออร่อยมากเลยครับทำความสะอาดอาหารดีครับ
แล้วเรื่องเรือนนอนเป็นยังไงบ้างคะ
นอนหลับสบายครับทำความสะอาดห้องนอนครับผม
แล้วมีคนช่วยดูแลที่เรือนนอนไหมคะ
ดูแลที่เรือนนอนก็จะมีดูแลน้องๆด้วยนะครับ
ต่อไปนะคะจะขอถามน้องแบงค์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะครูประจำชั้น
ใจดีครับ แล้วก็เอาใจใส่ตลอดครับ ไปเยี่ยมบ้านตลอดครับ
แล้วเมื่อ มีอาการเจ็บป่วยของนักเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลเนี่ย มีการทำยังไงบ้างคะ
ก็จะมีเรือนพยาบาลรักษาครับ แล้วก็มีคุณครู พยาบาล ดูแล 24 ชั่วโมงครับ
อืม ทีนี้ครูจะขอถามความรู้สึกนะคะของน้องๆทั้งสองคนนะคะเริ่มที่น้องกายก่อนนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูลคะ
รู้สึกดีใจที่มาโรงเรียนกาฬสินธุ์ในวันนี้นะครับ
อบอุ่นไหมคะโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล
อบอุ่นมากเลยครับ
น้องแบงค์ค่ะ
ก็รู้สึกดีครับที่มาอยู่ที่นี่ครับ ก็ มีความสุขมากๆครับ
และนี่นะคะก็เป็นความรู้สึกในใจของนักเรียนทั้งสองคนของโรงเรียนเรานะคะ และสุดท้ายนักเรียนมีความปลอดภัย ครอบคลุมทุกด้าน และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้สถานศึกษาได้รับการยอมรับ ยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับรางวัลระบบช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนเฉพาะความพิการประจำปี 2566 และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปี 2566 ปีที่ 6 ติดต่อกัน และอีกหนึ่งรางวัลที่น่าภูมิใจของโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทโรงเรียนเฉพาะคนพิการ เสริมสร้างความปลอดภัยความเป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ค่ะ ขอขอบคุณคณะครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้ร่วมกันพัฒนาและดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีคุณภาพ ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณค่ะ